ฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับ นั่นก็คือการผลิต VLOG ออกมาสักตัวหนึ่ง ทีนี้เรามาดูกันครับว่า VLOG คืออะไร VLOG ก็คือการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะครับ มันจะคล้ายกับการเขียนไดอารี่ครับ แต่เป็นการเขียนไดอารี่นะครับในรูปแบบของวิดีโอแทนครับ VLOG ไม่มีรูปแบบที่ตายตัว เราจะสามารถ present มันออกมายังไงก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบตามที่เราต้องการ บางคนนะครับใส่แค่ภาพบรรยากาศ บางคนพาเที่ยว บางคนพากิน บางคนมีเสียงพูด บางคนมีพิธีกร ทุกๆอย่างครับ มันอยู่ที่ความชอบของเราครับในการทำ VLOG ขึ้นมาสักตัวหนึ่ง แต่ถ้าสำหรับผมนะครับ การจะทำ VLOG ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ผมจะมีกฎอยู่ทั้งหมด 5 ข้อครับในการทำงาน ข้อ 1 ครับ คือการเก็บภาพบรรยากาศสถานที่ครับ ความสวยงาม ความน่าสนใจของสถานที่ ด้วยช็อตและมุมกล้องต่างๆครับ ที่มันมีความแปลกใหม่ มันมีความน่าสนใจ ข้อ 2 ครับ คนครับ ผมต้องการที่จะเก็บคน ไม่ว่าจะเป็นคนผู้เกี่ยวข้อง คนเดินผ่านหน้ากล้อง หรือคนที่อยู่ในสถานที่ต่างๆ ผมขอแค่ให้ในงานตัวนั้นนะครับ มันมีคนอยู่ด้วย แล้วงานเรานะครับ มันจะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลยครับ ข้อ 3 ครับ ภาพ insert ครับ ภาพ insert ก็คือจะเป็นภาพที่เราใส่เข้ามาในงานนะครับ เพื่อให้งานเรามันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ภาพ insert นะครับ จะเป็นการถ่ายเจาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของ สถานที่ หรือกิจกรรมที่ทำอยู่ณขณะนั้นได้หมดเลยครับ ข้อที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของกล้องนะครับ ผมจะไม่นิยมนะครับ ให้ในการทำงานนะครับ เราตั้งกล้องนิ่งนะครับ ตั้งบนขาตั้งแล้ววางกล้องนิ่งๆอย่างนั้นนะครับ มันจะทำให้งานดูน่าเบื่อและไม่น่าสนใจครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มีอุปกรณ์ช่วยเหลืออย่างอื่นใช่ไหมครับ เรามีแค่ขาตั้งกล้องนะครับ ผมก็ต้องมีการแพนซ้ายแพนขวา tilt up tilt down นะครับ เพื่อให้ภาพมันมีการเคลื่อนไหวครับ แต่ถ้าเราสามารถมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นได้นะครับ เช่น gimbal หรือราง dolly นะครับ ผมก็จะใช้2สิ่งนี้นะครับในการเคลื่อนไหวของกล้องนะครับ อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ภาพที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวช้าหรือเคลื่อนไหวเร็วนะครับ ยังไงนะครับ มันก็ดูน่าสนใจกว่าที่เวลาเราตั้งกล้องนิ่งๆนะครับผม ข้อที่ 5 ครับ เป็นเรื่องความยาวของชิ้นงานนะครับ ผมอยากจะแนะนำสักหน่อยหนึ่งนะครับ การทำ VLOG สักตัวหนึ่งนะครับ ความยาวนะครับ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีครับ ถ้าเกิดว่ามากกว่านี้นะครับ แล้วคลิปเรามันไม่ได้น่าสนใจมากจริงๆนะครับ เขาจะดูกันไม่จบครับ ผมมองนะครับว่าความยาวประมาณ 3 นาทีนะครับ เป็นความยาวที่น่าจะโอเคที่สุดแล้วครับ ในการผลิต VLOG ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละครับคือกฎ 5 ข้อนะครับในการทำ VLOG ของผม กฎ 5 ข้อนี้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้กับ VLOG อย่างเดียวนะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้กับงานอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลักในการถ่ายวิดีโอหรือหลักในการผลิตชิ้นงานของแต่ละประเภทนะครับ มันไม่ได้ต่างกันครับ เพียงแต่ว่าเรามีการปรับลักษณะของงานนะครับ ให้เข้ากับชิ้นงานในแต่ละประเภทแค่นั้นเองครับ ส่วนเรื่องรูปแบบของการตัดงานนะครับ บางคนชอบตัดช้า บางคนชอบตัดเร็ว บางคนชอบใส่ลูกเล่น ทั้งหมดนี้นะครับ ไม่มีข้อกำหนดตายตัวครับ ไม่มีว่าวิธีไหนที่ถูกวิธีไหนที่ผิด การทำ VLOG หรือการทำคลิปออกมาคลิปหนึ่งนะครับ มันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวครับ มันอยู่ที่ความชอบของเราครับ ว่าเราจะชอบงานลักษณะไหน แล้วงานที่เราชอบนั้นนะครับ เวลาที่เรา present ออกมานะครับ คนดูจะชอบกับเราหรือเปล่า มันอยู่ตรงนี้มากกว่าครับ รูปแบบจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ ขอแค่เป็นสิ่งที่เราชอบ และเป็นสิ่งที่คุณดูต้องการ มันก็จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นนะครับ งานแต่ละตัวที่เราเห็นทุกวันนี้นะครับ มันเลยไม่มีทางเหมือนกันเด็ดขาดครับ เพราะความชอบของแต่ละคนมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วครับ บางคนอาจจะชอบแค่การใส่ภาพอย่างเดียวนะครับ บางคนอาจจะชอบเรื่องของการใส่ภาพแล้วก็ตัวหนังสือ หรือบางคนอาจจะชอบในการใส่ลูกเล่นเข้าไป แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ใส่เข้าไปให้หมดเลยครับ งานยิ่งมีความหลากหลาย มันก็จะยิ่งมีความน่าสนใจครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้ดีๆอย่างนี้นะครับ สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Take One Online เลยนะครับ จะมีคลิปความรู้ด้านการผลิตวิดีโอและมีเดียต่างๆนะครับ มาอัปเดตให้ทุกวันนะครับ หรือถ้าคุณต้องการที่จะรับชมทางช่อง YouTube นะครับ สามารถติดตามรับชมได้ที่ทางช่อง Take One Online เช่นกันครับ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆอย่างนี้เลยครับผม